item ที่หนึ่งมีประโยชน์ทั้งการฟาร์มและการทำ quest วันนี้ช่อง CrazyEgg ขอนำทุกท่านมาพบกับวิธีการหา Jelly Bean ก็วันนี้ผมมาทำตามคำเรียกร้องที่มีคนขอให้ทำคลิปเกี่ยวกับการหา Jelly Bean นะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็น item หนึ่งที่หายาก คือจะ craft ก็ craft ไม่ได้ ตีมอนตายก็ไม่มีนะครับผม แล้วมันจะมีวิธีใดหาได้บ้าง แล้วทำไมคนเก่งๆเขาถึงได้หาได้เยอะจัง ที่จะเอามาใช้ในการฟาร์มบ่อยๆ อ่า ในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยให้ได้รู้กัน สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าความสามารถของ Jelly Bean นั้นคืออะไร หรือว่าดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านมุมขวาด้านบนสุดนี้นะครับ ข้อมูลเรียกได้ว่าละเอียดยิบครบทุกสี สามารถไปดูกันได้ เริ่มต้นวิธีหา Jelly Bean วิธีแรกจากคนใกล้ตัวก่อนเลยนะครับ บัดดี้ของเรานั่นเอง เพราะว่านอกจาก treat ที่มันให้ประจำแล้ว มันยังให้ของดีอื่นๆอีกด้วย และ Jelly Bean ก็เป็นหนึ่งในนั้น แม่พูดถึงก็ออกมาพอดีเลย อ่า เห็นกับตาเลยนะครับผมว่าได้จริงๆจากบัดดี้ของเรานั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นวิธีที่สองนะครับ ฝากดวงไว้กับศาลเจ้าลม ซึ่งวิธีนี้ไม่ได้หมายความว่าบริจาคของทุกอย่างเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ Jelly Bean นะครับ เพราะของแต่ละอย่างที่บริจาคกับศาลเจ้าลมเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ที่จะให้ของรางวัลแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ซึ่งของที่บริจาคแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้ Jelly Bean นั้นก็มีตั้งแต่ treat เมล็ดทานตะวัน น้ำมัน moon charm บลูเบอร์รี่ ลูกเต๋า สารสกัดสีแดง แล้วก็กาวนะครับ แน่นอนว่าด้วยความที่ผมไม่มีดวง ก็เลยไม่ได้หวังพึ่งสองวิธีนี้สักเท่าไหร่ ผมก็เลยมักจะใช้วิธีที่สามกับวิธีที่สี่ในการหา Jelly Bean เสียมากกว่า นั่นก็คือ วิธีที่สาม เปิดป้าย Memory Mat นะครับ เพราะว่าป้ายในแต่ละระดับเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ได้ Jelly Bean นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ป้าย สองหมื่นห้าพัน ก็มีสิทธิ์จะได้ Jelly Bean หนึ่งอัน หรือ ห้าแสน ก็หนึ่งอันเหมือนกัน ยี่สิบห้า ล้านเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้อยู่ที่สามนะครับ จะยกเว้นก็แต่ป้าย ห้า ล้านนะครับ ที่จะไม่มีสิทธิ์ได้ Jelly Bean ที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับฝีมือการเล่นของแต่ละคนว่าจะเล่นได้เยอะแค่ไหนนะครับ อาจจะบวกดวงด้วยอีกนิดหน่อย อย่างกระดานนี้ก็จะเห็นว่ามี Jelly Bean อยู่นะครับ แต่คือว่าผมเปิดไม่เจอมาเลย เกมดีจริงๆ และวิธีสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือ ทุกครั้งที่เข้าเกมให้เข้าไปในด่านมด เพื่อกดรับตั๋วฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าตั๋วมีอยู่เยอะๆนะครับ แนะนำว่าอย่าไปใช้ donate กับศาลเจ้าลมนะครับ เพราะผมเห็นหลายๆคนเนี่ยทำบ่อยมากเลย จริงอยู่ว่าด่านมดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการวนลูป คือเล่นแบบเดิมซ้ำๆอ่ะ ซึ่งบางทีมันก็ออกจะน่าเบื่อ ซึ่งผมเองก็เบื่อเหมือนกัน แต่ว่าของที่มันได้เนี่ยคือบางทีมันก็เป็นพวก Royal Jelly เมล็ดทานตะวัน สับปะรด บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ Jelly Bean เงี้ย คือมันมีประโยชน์ทั้งใช้เป็นของ craft หรือว่าใช้เป็นแบบของไว้สำหรับฟาร์ม และหากใครขี้เกียจที่จะเล่นด่านมด เหมือนกับผมเนี่ยนะ ก็แนะนำเลยว่าแค่เข้าด่านมดมายืนเฉยๆก็พอ เพราะคนเทพๆเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้กันหมดนะ วิธีการหา Jelly Bean เนี่ย ยิ่งตอนท้ายๆ อุปกรณ์เราครบแล้วจำนวนผึ้งก็เยอะ เลเวลผึ้งก็สูง พวกเนี้ยเวลาเราเข้ามายืนในด่านมดเนี่ยเราก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน up อยู่แล้ว โดยที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย หรือถึงต่อให้อุปกรณ์ยังไม่ครบหมดเนี่ย ก็ยืนยืนไปเถอะครับ เพราะว่ายังไงก็มี quest ของหมีแพนด้าที่ต้องทำอยู่ดี จริงไหมล่ะครับ ซึ่งหากคิดความเป็นไปได้จากของรางวัลด่านมด ที่มีตั้งแต่เมล็ดทานตะวัน สับปะรด บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็ Jelly Bean ก็เท่ากับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะได้ Jelly Bean อยู่ที่ หนึ่งในห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของทั้งหมด มาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า
พี่ ๆ พวกคนเก่ง ๆ เค้าทำแค่นี้จริงเหรอ แล้วทำไมมี Jelly Bean ใช้ฟาร์มเยอะจัง จะเปิดกระดานจับคู่มันก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่เหรอ ส่วนตั๋วมดมันจำกัดสองชั่วโมงกดรับได้ครั้งนึงนี่นา
ซึ่งผมก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าเขาใช้เทคนิคเดียวกันเนี่ยแหละ เพียงแต่มันมีเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง ตรงที่ว่าเขายอมเสียตั๋วสิบใบเพื่อซื้อตั๋วมดเพิ่มหนึ่งใบนั่นเอง ตรงเครื่องกดซื้อตั๋วมดตรงนี้นะครับ เถิบเถิบไปอีก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นั้น อ่า อันนี้แหละ นี่แหละครับผม เสียตั๋วสิบใบเพื่อ เพื่อสิ เอ่อ เพื่อซื้อตั๋วมดใบหนึ่งนะครับผม บางคนอาจจะไม่เคยใช้บริการเครื่องนี้เลยนะครับผม หรือว่าบางคนอาจจะมองว่ามันไม่คุ้ม ซึ่งมันก็ไม่คุ้มสำหรับผู้เล่นระดับเริ่มต้นจริงๆนั่นแหละ แต่ต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าผู้เล่นที่ของครบหมดแล้วเนี่ย คือมันไม่จำเป็นต้องใช้ตั๋วหรือว่าใช้ของคราฟอะไรอีกแล้วไง ของทุกอย่างเนี่ยก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ไว้ใช้สำหรับหาเงินทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเอาตั๋วไปซื้อพวกไข่ทองไป donate กับศาลเจ้าลมอย่างเงี้ย หรือเอาไปซื้อตั๋วมดเพื่อเข้าด่านมดไปหา Jelly Bean อย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือตัวของเงินมากกว่า เพราะว่าเราจะไว้อัพพวกเวลผึ้งหรือสุ่มความสามารถของดาวสุพรีม ต่างกับช่วงแรกๆที่พวกตั๋วพวกของ craft เนี่ยจะสำคัญกว่า ก็ควรที่จะเก็บไว้นะครับผม ดังนั้นถ้าของคุณยังไม่ตันจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้เท่าไหร่นะครับ หรือว่าใช้ตามเหมาะสมเนาะ เผื่อว่าต้องการที่จะเร่งทำหา Jelly Bean เพื่อทำ quest เงี้ย หรือว่าต้องการที่จะเข้าด่านมดเพื่อ เอ่อทำ quest ของหมีแพนด้าแบบเนี้ยนะครับผม ก็ลองลองดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีเทคนิคการหา Jelly Bean นะครับผม หากชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เออ รอบนี้เล่นอะไรดี บ๊ายบาย ไว้เจอกันละกันครับ แค่นี้แหละ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอส่งท้ายก่อนจากนิดนึงนะครับ ขอขอบคุณสำหรับภาพ fan art ทั้งสามภาพนะครับ ที่ส่งมาให้ อยากบอกว่าชอบหมดทั้งสามภาพนะครับ ก็เลยเอาภาพที่ได้มามาโชว์ให้ดูกันนะครับ รอบนี้ไปจริงๆละ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน